ค่ะแล้วก็เบฟอะเบฟเจาะได้ไหม
ไม่ได้
เบฟเจาะไม่ได้แล้วถ้าเจอแล้วทำไง อะไรอีก อีกอันนึงแผลปิด abscess ใช่ไหม abscess เป็นอะไร นะคะเราก็ใช้ใส่ถุงมือเนาะแล้วก็ใช้สำลีเช็ดนะคะอ่าก็จะพอดีกับตรงนี้ใช่ค่ะพวกนี้จะอยู่ได้ประมาณสามวัน นะคะถ้าเป็นถ้าเป็นแผ่นแบบนี้เนาะแต่มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็แปะตรงนี้ไปเนาะแล้วเราก็แปะ เคลื่อนย้ายนะอ่ามีหน้าที่เอาไว้หยิบของอื่นๆมาเติมในเซตเรานะคะอ่าพับมุมไว้ มันจะได้ไม่ติดกลับไปที่เดิมอีกนะคะพับไว้ ต่อมาเราก็แกะไหมนะคะ บางทีมันแผลมันใหญ่มากใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้สองสามแผ่นเนี่ย ก้อนใหญ่พิเศษเลยค่ะ อ่าโอเคอ่าช้างลูกตายไปวางตรงแผลก็ได้ค่ะอ่า อ่า อ่าเติมน้ำยาอะไร
ได้ต้องเติมแอลกอฮอล์
อ่าได้เติมแอลกอฮอล์
อันนี้ตอน